ครับมาต่อเทปสองที่หลังจากที่ไปรับมาจากบ้านนะครับ วันนี้ก็ตามที่สัมภาษณ์มา ขับนิดนึงแล้วนะครับ ว่าพอมีพื้นฐานจากการเรียนขับรถมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบดูว่าจำอะไรได้บ้าง กับอุปกรณ์รถก่อนที่จะขับรถจริงๆเลยเนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ หลังจากที่หายไปนาน ผมไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ผมยังไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ แต่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปฟังพร้อมกัน เพราะว่าผมขึ้นรถมาปุ๊บนี่ก็อย่างที่บอกแล้วครับ ก็ขับรถมาคุยกันเรื่อยๆดูพื้นที่เพราะว่ามันไกลนะครับ จะไม่สามารถที่จะไปสอนที่สนามได้เพราะว่านี่เป็นบ้านของคนเรียนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบวิธีการสอนโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ตอนนี้เราให้นั่งทบทวนอุปกรณ์ในรถนะครับ ก็เมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วบ้างแล้วนิดนึงแล้วนะครับ
อืม
ลองซ้อมอุปกรณ์ดูครับ ระหว่างการวางเท้านะครับ
พี่ต้องขยับเบาะ
ครับใช่ลองปรับลองปรับให้มันเข้ากับ
ขาพี่ไม่ถึง
การจับ ที่ถนัดการนั่ง เบาะเอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาที่เราถนัด
เพราะว่าขามันไม่ถึง
ครับนั่นแหละ เราลองวางเท้าที่ตำแหน่งเบรกนะครับ หลังจากที่ขยับแล้ว
มันก็ได้ละ เริ่ม
ได้ไหม
ได้ค่ะพอดีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ถึง
ครับ ได้แล้วให้รัดเข็มขัดไว้ครับ ตอนนี้แค่เป็นการทบทวนอุปกรณ์ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเราจะขับ ถนนจริงนะครับ ก็เดี๋ยวถามก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจมาเรียนนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเรียนไว้ทิ้งไว้กี่ปีหรือยังไงบ้างครับ
สองปีค่ะ
สองปีเนาะไปอยู่ประเทศ
นานออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียโอ้อยู่นานนะครับอันนี้ก็กลับมาทำธุระนะครับ แล้วก็ติด
ธุระก็เลยก็เลยคิดว่าเออเรียน
ได้ข้อมูลนะได้ข้อมูลจากไหนมาครับ
ได้ข้อมูลจากไหนอินเทอร์เน็ตค่ะ search
อ๋อดูอินเทอร์เน็ต
search เลยว่าบ้านเรามีที่สอนขับรถไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง
อ๋อแล้วก็เห็นเนาะ
ใช่ก็เรา search ว่าเออที่สอนขับรถจังหวัดมหาสารคามมันก็จะขึ้นบอกเรา
โอเค อ๋อเสร็จแล้วก็เลยลองดูนะครับ
แล้วพี่ก็เข้าดู ทุกระบบดู
อ๋อ
อันไหนที่มันใกล้บ้านพี่ก็เอาตรงนั้น
ครับ
อ่าพอเราขึ้นดูแล้วก็บอกเออที่เรียนขับรถมหาสารคามมันคือใกล้บ้าน
อ๋อ
คือของเรามหาสารคามมันก็มีขนส่งตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่ก็เข้าดูเออทำมาเรื่อยๆพี่ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดมันก็ขึ้นมมสเออพี่ก็ลองเข้าไปดูสถานที่สอนขับรถเออก็โอเคอีกอย่างไม่ไกลขนส่ง
ครับ โอเคครับ
ก็เลย
เดี๋ยวเรามาเล่าเข้าสู่การ
นะ
ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เคยเรียนตั้งแต่นอนกี่ปีแล้วครับ ก่อนที่จะมาขับวันนี้
จะสองปีนั่นแหละ
อ๋อสองปีใช้เวลาสองปี
อืม สองปี
แต่ว่าคือไปอยู่ประเทศนอกก็เลยไม่ได้ขับเลย
ไม่ได้ขับเพราะว่าเรียนแล้วไม่มีใบขับขี่เราก็ขับไม่ได้
อืม ขับไม่ได้นะครับแต่ว่าเรียนเป็นพื้นฐานไปแล้ว
กฎมันแรง
เดี๋ยวเรามาทบทวนดูนะครับไหนลองเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ โอเคปิดไฟครับ เลี้ยวซ้ายครับ ปิดไฟ ทีนี้นะครับเราก็มาดูลองเท้าขวานะครับวางที่ตำแหน่งเบรกครับ อันนั้นคันเร่งนะครับ
อือฮึ
วางที่เบรก สลับเท้าไปที่เบรก เท้าขวาไปวางที่เบรก
เท้าขวาไปวางที่เบรก
อ่าอันเดียวกันนั่นแหละครับ <laughs> สลับไปสลับมา
สลับไปสลับมาเออแต่พอดี
เบื้องต้นต้องทำตามคำสั่งเสียงให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราขับบนถนนนี่มันจะควบคุมไม่ได้นะเวลาผมบอกว่าเอาเปลี่ยนเป็นเบรกแล้วก็วางเป็นเบรกเปลี่ยนเป็นคันเร่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นคันเร่ง
อันนี้คือเบรก
ครับลองเหยียบมันดูลองเหยียบเบรกดูครับโอเคนี่คือทบทวนก่อนนะครับเพราะว่าใครก็ตามที่เป็นอยู่แล้วแต่ว่าต้องมาดูก่อนว่าจำหรือเปล่านะครับอ่าไปที่คันเร่งครับ
ลืม อืม
แล้วก็อ่าลองกดเบาๆดูก่อนฟังเสียงดูก่อน อ่านั่นแหละมาดูว่ามันจะปื๊ดจะปาดยังไงนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อ่าลองเร่งแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ อ่านั่นแหละบางคนเหยียบลงไปสมิดเลยนะครับกลัวมันอ่า
พี่ก็กลัวเหมือนกันแต่พี่ก็ค่อยๆลง
อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละครับก็คือว่าให้รู้จังหวะรถก่อนก่อนที่จะไปขับมันและก่อนที่จะไปเร่งมันเปลี่ยนเป็นเบรกครับ
คือลืมไง อืม อืม
กดเบรกด้วย กดลงไปอีกยกขึ้นมาครับ คันเร่ง บื้น น่าเห็นไหม
อ่ะเออเนี่ย
เปิดไม่ได้เห็นไหมแค่นี้แหละนี่แหละว่าจะจะทำตามเสียงกันได้หรือเปล่าจะทำโจทย์อื่นได้หรือเปล่านี่แหละคือประเด็นนะครับ
เออ ใช่ ใช่ นี่แหละ ใช่เอาใหม่
ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับเอาเบรกก่อนตอนนี้ เบรกลงไปครับ ยกเท้าขึ้นมาเร่งคันเร่งนิดหน่อย อ่า เหยียบเบรกครับ ตามองไปข้างหน้าทีนี้เราจะเป็นการไปมองข้างล่างมากเกินไปก็ไม่ได้เหมือนล่อชี้ถ้าผมคำสั่งเสียงไปคือได้ <laughs> เราจะต้องมองไปนู่นตรงนู่นนะ อ่าละ
สงสัยต้องเปลี่ยนใส่รองเท้าแล้วมั้งพี่
โอเคครับเหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยปรับไปทีนึงตอนนี้ผมอยู่นอกรถนะครับยังไม่ให้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องระบบเกียร์
ครับ
ยังให้การฝึกด้วยการเปลี่ยนเท้าสลับเท้าเพื่อเช็คว่า เวลาขับจะโอเคหรือเปล่านะครับ เหยียบเบรกครับ ทีนี้วางเท้าที่เบรกแล้วนะครับถ้าเราจะเข้าเกียร์นะครับรถสตาร์ทเรียบร้อยเราก็กดตำแหน่งที่หัวเกียร์นะครับ Honda จะมี ตัวปลดล็อกที่หัวเกียร์นะครับอ่าจับจับเกียร์ครับ เมื่อไอ้เท้าเหยียบเบรกนะครับปฏิกิริยาก็อยู่ที่ใครที่มันนะครับเหยียบเบรกไว้ โอเคเอาพอประมาณไม่ต้องปล่อยนะครับไม่ต้องปล่อย
ครับ
ก็อย่างเช่นว่าที่หัวเกียร์นั้นมีมือตัวปลดล็อกเราก็ลองปลดล็อกดูเฉยๆก่อน มันจะมันจะกดเข้าไปได้ใช่ครับตัวที่มันนูนๆออกมานะครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม ค่ะ
เราก็ปล่อยมือก่อน โอเคบางคนก็เก่งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงานเข้าได้ <laughs> มันอยู่กลางถนนอย่างนี้มันก็ลงข้างทางได้ถ้าเราไม่มีสตินะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะชัวร์ต้องรู้ว่าจำได้จริงมาเอาเหยียบเบรก
<laughs>
ปลดล็อกครับเลือกเลื่อนตำแหน่งมาที่ดูดูตรงนี้นะครับดูช่องนี้นะเลื่อนมาที่ N ว่างครับ โอเคแล้วก็ดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าใช่ไหมถ้าใช่คือจบนะครับนั่นคือการพักเกียร์ไว้ เตรียมที่จะไปดีเดินหรืออาถอยหลังนะครับประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเวลาขับเราสามารถลากมาดีเดินหน้าได้เลยไหมได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันเป็นเอ็นว่างเราสามารถปล่อยเท้าได้เช่นกันนะครับลองปล่อยนะครับถ้ามันผิดเกียร์ปุ๊บมันจะมันจะไปข้างหน้าเลยนะครับ
อือฮึ
เอาละพีเหยียบเบรกก่อนครับ พีจอดครับ โอเคลากโดยที่ไม่ดูเกียร์ก็ได้ให้ดูช่องตรงนี้นะครับช่องตรงที่เราเห็นว่ามันเป็น P จอด R ถอย D เดินนั่นแหละ โอเค
ช่วงนี้
ใช่ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานครูต้าต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับหนึ่งเดียวในโลกที่สอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับใกล้ๆปรึกษามาก่อนนะครับสอบถามได้
ค่ะว่า
เอาเท้าเหยียบเบรกครับ เหยียบลงไปเลยนะ
ค่ะ
ปลดล็อกเบรกมือครับเบรกมือก่อนปลดล็อกเบรกมือก่อน โอเค โอเคแล้วก็ปลดล็อกหัวเกียร์เลื่อนตำแหน่งมาที่ N ว่าง โอเคยังครับ
ค่ะ
แล้วก็ลากไปที่ D เดินหน้า เท้าก็ยังอยู่บนเบรกนะห้ามปล่อยนะ
เอาเมื่อกี้พีดีอันนี้เอ็นดีเดินหน้า
โอเค เบรกไว้ก่อน ตอนนี้เราศึกษาเรื่องจังหวะการใช้งานเบรกด้วยนะเมื่อการขยับรถมันจะมีการบางคนตื่นตั้งแต่ที่แรกเลย
ค่ะ อือฮึ
ปล่อยเบรกให้รถขยับแล้วก็เบรกปล่อยเบรกให้รถขยับแล้วก็เบรก เออนั่นแหละอ่าเนี่ยจะต้องเบรกให้ใช่จะต้องเบรกให้นิ่มแค่ไหนตัวเองก็สังเกตเอานะครับ
เบรกแรงก็
เรื่อยๆครับ ปรับรถด้วยนะของอะไรนิดหน่อย อ่านั่นแหละครับเอาพื้นฐานที่เราเคยเรียนรู้มาเมื่อสองปีที่แล้วขยับไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการปรับสภาพการตื่นของอะไรตัวเองจิตใจก่อนด้านสภาพจิตใจ ขยับไปเรื่อยๆครับมั่นใจเลยทีนี้พอเรารู้ว่าเบรกประมาณนี้แล้วใช่ไหมอ่าตอนนี้ยังอยู่ที่เบรกอย่างเดียวนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนแค่การควบคุมเบื้องต้นไปเรื่อยๆครับไหลไหลไปเรื่อยๆ
เบรกแรง